สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยพิเศษครับประจำวันศุกร์ที่ 12 ครับ สิงหาคมกดไลค์กดติดตามครับแม่ย่าพารวย โชคมันมาครับลำๆรวยๆทุกคนเด้อ แม่ย่าขอให้มีคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านคนก็พอว่าซั่นบ้า มาเบิ่งกันครับมื้อนี้
4 4 2 4 4 9
ฮานอยพิเศษครับกดไลค์กดติดตามกันเด้อครับ แม่ย่าพารวยวันศุกร์ที่ 12มันครับมัน กันทุกคนครับ
เอ้า มันมาออก4 4แล้วก็1ของมัน1แล้วก็หยังก็7เนาะ7ใส่ วันแม่ไปก่อน 40
นะครับเรียบร้อยครับ ก็ได้ เบิ่งนะครับเด้อ มี 2340ครับ69 12แล้วก็90ครับ ฮานอยพิเศษครับวันศุกร์ วันแม่ครับโชคกันมาครับเรานำเรื่อยๆกดไลค์กดติดตามกันเด้อครับเด้อ แม่ย่าพารวยคลิปนี้สวัสดีครับ